สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Universal Truck Simulator นะครับ เป็นเกมเปิดตัวใหม่ล่าสุดโคตรดีโคตรเจ๋งเลยนะครับ ดูภาพแบบโคตรสวยเลยนะ เข้ามาให้เราตั้งชื่อแล้วก็กดไม่ยากนะครับ แล้วก็จะมาอยู่หน้านี้ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนหมอกจะลงนะครับ เราจะยังไม่มีรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่รับงาน เนี่ยครับที่มีธงโบกสะบัดอยู่ข้างบนอ่ะ ให้เรากด3จุด แล้วกดคำว่าเกตนะครับ พอเรากดคำนี้ ให้เรากดคำว่าโชว์รูม มันก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ดูครับ นี่มันเกมคอมพิวเตอร์ชัดๆนะครับ ลดราคา 100,000 โคตรสวยเลยนะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็น ยี่ห้อดังนะครับ แต่เขาน่าจะติดไม่ได้ น่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เราก็จะยังซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราจะมีเงินแค่ 10,000 ให้เรากดอันนี้ครับ นี่ อันที่3มันจะเป็นรถฟรีนะครับ อันนี้ คันนี้จะเป็นวอลโว่แหละ สวยมาก ก็จะมีรถให้เราอยู่4คันนะครับ ส่วนผมจะขอเลือกเป็นคันนี้นะครับ โอเค กด confirm ไปเลย ไม่เสียเงินนะครับ เริ่มต้นก็ดีแล้วอ่ะ คิดดูดิ พวกนี้เป็นตู้เสียเงินทางนั้นนะครับ ตู้เราต้องซื้อ โคตรแพง โอ้แพงอะไรขนาดนี้ แพงสุดๆเลยนะครับ โอ้โห ห่างนี้น่าใช้มากๆ 85,000 มีตังค์แค่10,000เดียวทำอะไรไม่ได้ โห นี่รถ อันนี้น่าจะเป็นรถขนส่งสัตว์หรือเปล่า สวยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเค เราจะเลือกเป็นตู้ฟรีนะครับ ก็มีอันนี้เหมือนกัน โอ้ น้ำมันครับ น้ำมัน DHL Express เราไปส่งน้ำมันปะ เอาปะ ขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไปเอางานปะ เรียกผมว่าน้ำมันดีกว่า เป็นรถขนส่งน้ำมันนะครับ แต่ก็ เดี๋ยวเล่นหางเปล่าก่อนดีกว่า confirm ไปเลยนะครับ แล้วกดกลับ โอเค ตอนนี้เรากดออกมาแล้ว นี่เลย รถของเราจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หมอกลง หมอกลง โอ้ โคตรสวย สวยมากๆเลย นี่ผมก็เพิ่งเล่นเลยนะ โหลดติดตั้งแล้วก็เล่นเลย ยังไม่รู้ระบบนะครับ เดินมาข้างประตู ขึ้นรถ ส่วนพวงมาลัย ใครไม่ใช้แบบพวงมาลัยก็ กด3จุด แล้วก็กดตั้งค่า แล้วก็กด อันแรก แล้วกดไปอันสุดท้าย กดปิดไป ก็จะเป็นแบบกดซ้ายขวาแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่ความลื่นของโทรศัพท์ด้วยนะ จริงๆผมไม่ได้เพิ่งเล่นหรอก ผมเล่นจากอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งค่อนข้างจะลื่นเลย นี่ดูดิข้างๆมันมีอะไรไม่รู้ที่กระจกอะ ระบบ ไฟ เนี่ยมันยังช้าอยู่แต่อีกเครื่องหนึ่งผมไม่สะดุดเลยนะ ไฟไอ้นี่ สัญญาณเตือนรถคันหน้า แล้วก็ ให้กดอันนี้ กดรูปคน ก็จะเป็นอันแรกใส่เพลงฟังได้ แล้วก็อันที่สองกดถ่ายรูปในเกม อันที่สามกดปรับกระจกนะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวากดข้างบน เนี่ยกระจกมันปรับได้นะ อันนี้ปรับเบาะ ถอยหลังเดินหน้า แล้วก็ปรับขึ้นลงนะครับ นี่ปรับขึ้นลงเดินหน้าไป แล้วก็ถ้าเราจะปรับกระจกอีกฝั่งหนึ่งให้กดปิดไปก่อน แล้วก็หมุนมา แล้วก็กดเข้าไปใหม่ แล้วเราก็ปรับมุมมองกระจกเข้ามานะครับ ว่าเราจะเอามุมมองอะไร ปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมุมมองต่างๆ ว่าเราจะใช้เล่นมุมมองไหน อันสุดท้ายเป็นที่เป็นรูปคนวิ่งคือลงจากตัวรถนะครับ อันนี้ รูปรถบรรทุกเอาไว้ดูว่าเราต้องซ่อมอะไร นี่ขนาดเพิ่งเข้ามานะเหลือแค่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์เอง แล้วก็ระบบไฟ มีไฟในรถด้วยนะ นี่ โคตรสว่าง แต่ไอเนี่ยที่เป็นรูปวอลผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เปิดไฟหน้า เปิดไฟต่ำ เปิดไฟสูง ปิดได้ เดี๋ยวไปดู ข้างนอกกันนะครับ ดูมุมมองภายนอก นี่ครับ มุมมองภายนอก เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ นี่ครับ เปิดไฟหรี่ แล้วก็เปิดไฟหน้า เปิดไฟต่ำ เปิดไฟต่ำ อันนี้เปิดไฟสูงนะครับ ระบบไฟเลี้ยวให้ดู โคตรสวย นี่เกมคอมพิวเตอร์ชัดๆนะครับ โอ้ สวยจัด เดี๋ยวเราขอต่อเลยแล้วกัน แต่ดังมาก สตาร์ท ระบบหัวโยกนี่เหมือนของจริงเลยนะ มันโยกนะครับ เสียงต่อหางเป็นไง โอเค ให้ระดับเครื่องก่อนนะครับ เราก็ลงจากรถไปเลยครับ ไฟก็ยังคงเปิดให้นะครับ ถึงเราไม่อยู่บนรถ ที่รับงานนะครับ เข้ามาตรงนี้มันจะมีคำว่า job เข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ กดไปเลย <coughs> แล้วก็มันก็จะบอกว่าเราจะส่งอะไรนะครับ เรามีงานอะไรส่งมันมีแผงโซลาร์เซลล์ มีห้องน้ำ มีปูน แล้วผมว่าต้องส่งปูนว่ะ มีส่งฟาง ใส่ไฟปะใส่ไฟก็น่าวิ่งดีนะ เฮ้ยใส่ไฟดีกว่า Take job confirm โอเคให้เรากดออกไปนะครับไปขึ้นรถเรา อันนี้ปรับค่าให้ต่ำลงหน่อยนะผมยังไม่ได้ปรับแต่ว่าผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งไม่มีแบบนี้เลยแบบเล่นลื่นๆเลย ป่ะ โอ้ย เดินนะแบบโคตรเวียนเลย เราออกไปรับงานกันครับ กดขึ้นรถ มันบอกว่าอะไรเดี๋ยวขอดูก่อน เปิดประตูหน่อย มีรถมาหรือเปล่า ไม่มีรถมาไปเลยครับ ขอทางหน่อย ไม่เหยียบฟุตบาทด้วยไปงาน โอ้ยกลางคืนแล้วโอ้โหไฟถนนเพิ่งติด ผมว่าเนี้ยเหยียบฟุตบาทว่ะ ลืมตีโค้ง เปิดประตูหน่อย สาวว่าเกมนี้น่าจะฝ่าสัญญาณไฟแดงไม่ได้นะครับ เพราะเรามาบรรทุกสายไฟอ่ะผมนึกว่าผมไปเอางานปูนนั่นเนี่ย ให้เราถอยไปตรงนู้น ผมจะถอยได้หรือเปล่าครับ ต้องลองต้องลองไม่ยากหรอก โหดูดิรถเรายังสวยเลย มีคนงานมารอขึ้นงานแล้วนะครับ หัวโยกดีเหลือเกิน ผมว่านะ โอเคผมว่าน่าจะได้แล้วแหละ โอเค ช่าง คนงานเดินมาแล้วครับ อ้าว ไม่มีเครน ปกติ อ๋อ ที่จริงมันจะต้องมีเครนนะ ถ้าไปเอางานแบบเป็นงานตู้คอนเทนเนอร์ โอ้ สายไฟ 3 โลนี่ก็น่าจะหนักอยู่นะครับ 3 โลนี้ไปส่งที่ไหน ไกลอยู่แล้วมั้ง โอเค ก็ลองโหลดมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอไปส่งงานก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม